สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมา พามาชม พระปิดตาครับผมพระปิดตา พระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น เป็นผง กระเบื้องโบสถ์ครับผม เป็นกระผงกระเบื้องโบสถ์ครับ เรืองแสง เป็นผงกระเบื้องโบสถ์เรืองแสงครับผม เป็นพระปิดตา จัมโบ้ จัมโบ้รุ่นแรก รุ่นแรก จัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรก รุ่นมหาเศรษฐีสมปรารถนา วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พ่อแม่ว่าพ่อแม่พี่น้องว่า สวยป่ะครับผม วัดป่าวังน้ำเย็น เลขโค้ดสองหลักครับ เลขโค้ดก็สวยนะครับผม เลขโค้ด เลขโค้ดอีหยังวะนี่ครับ ซี ซี แมนบ่ เลขโค้ด ซี ซี ครับ ผงกระเบื้องโบสถ์ครับผมเรืองแสง องค์สวยๆ อีกสิบปี อีกยี่สิบปี สามสิบปี เก็บไว้ให้ลูกหลานครับผม ศึกษา